สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHMALONE และพบกับผมโอมครับ วันนี้โอมจะมาพูดถึงอีกหนึ่งคู่ที่จะต่อยกันแล้วในวันที่ 29 ตุลาคมนี้นะครับ เวลาประมาณตี 3ตี 4ของบ้านเรานั่นเอง ระหว่างไทสันฟิวรี่ vs กับฟรานซิสเอ็นกานูครับ ซึ่งเป็นนักชกของทางฝั่ง UFC มา crossover มาต่อยกับนักชกชาวอังกฤษอย่างไทสันฟิวรี่ครับ ซึ่งเป็นนักชกมวยสากลอาชีพที่อยู่ในรุ่นเฮฟวีเวทตัวตึงประจำรุ่นเลย แล้วทั้งสองคนจะเจอกันแล้วในอีกวัน 2 วันที่จะถึงนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายๆ คนขอกันเข้ามาว่าทำคู่นี้ให้หน่อยครับ ได้ครับจัดไป ซึ่งในมุมมองของโอมก็ไม่มีอะไรมากเลยสำหรับคู่นี้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไป เข้าสู่การวิเคราะห์เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าไทสันฟิวรี่กับฟรานซิสเอ็นกานูเนี่ยผ่านอะไรกันมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันที่ไทสันฟิวรี่กันก่อน อย่างที่เรารู้ๆกันครับว่าเป็นนักชกสากลในรุ่นเฮฟวีเวทที่มีขนาดตัวที่สูงมากช่วงแขนช่วงขาคือโคตรยาวเลยนะครับ ส่วนสูงเขาอยู่ที่ 200 กับ 6 เซนครับ ช่วงชกอยู่ที่ 216 เซนครับ และตอนนี้อายุอยู่ที่ 35 ปีนะครับ เรียกว่าไม่แก่แล้วก็ ยังไปได้อีกไกลนะครับสำหรับไทสันฟิวรี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของฟอร์มการชกที่ผ่านมาครับ ชกทั้งหมดอยู่ที่ 34 ไฟต์ครับ ชนะไปทั้งหมด 33 ไฟต์เสมอเพียงแค่ 1 ไฟต์เท่านั้น แล้วก็ KO คู่ต่อสู้ไปทั้งหมดอยู่ที่ 24 ไฟต์ด้วยกันครับ และมาดูในส่วนของผู้ที่ข้ามมาต่อยมวยสากลอย่างฟรานซิสเอ็นกานูกันครับ ตอนนี้อายุอยู่ที่ 37 ปีแล้วนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ 193 เซนครับ ห่างจากฟิลลี่เนี่ย โอ้โห เป็น 10 เซนเลยนะครับผม มาดูกันที่ช่วงชกแล้วกันนะครับ ช่วงชกอยู่ที่ 211 เซนครับ เอ็นกานูต่อยมาแล้วทั้งสิ้น 20 ไฟต์ครับ ชนะไปทั้งหมด 17 ไฟต์ด้วยกัน แล้วแพ้ ไป 3 ไฟต์ KO คู่ต่อสู้ไปทั้งหมดอยู่ที่ 12 คนด้วยกันสำหรับทั้งคู่นี่คือประวัติของทั้งสองคน เห็นได้ชัดว่าไทสันฟิวรี่ยังไงก็ได้เปรียบเรื่องขนาดตัวที่ใหญ่กว่าสูงกว่านะครับ และต่อยในกติกาที่ตัวเองถนัดด้วยอย่างกติกามวยสากลอาชีพนะครับ ซึ่งตรงนี้โอมไม่มั่นใจนะครับว่าต่อย 6 หรือ 12 ยกนะถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้ ใครมันจะชนะว่า ซึ่งจริงๆแล้วไม่ต้องพูดก็ได้มั้งว่าใครจะชนะนะครับ รู้ๆกันอยู่ว่า ยังไงมันก็ต้องเป็นไทสันฟิวรี่อยู่แล้วครับว่าจะเอาชนะเอ็นกานูเนี่ยยังไงในรูปแบบไหนนะครับ แต่ที่แน่คือยังไงก็ชนะนะครับ เพราะว่านักมวยเฮฟวีเวทด้วยกันเนี่ยไทสันฟิวรี่ก็ฟาดมาเยอะแล้ว แล้วชนะแบบ น็อกด้วยนะครับ KO ด้วยนะครับ ด้วยช่วงลำตัวที่ยาวนะครับ พลังหมัดการทำลายล้างเนี่ยเชื่อถือได้หมัดแม่นด้วย แล้วก็ต่อยได้เรื่อยๆนะครับ มีเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดฉายออกมาเรื่อยๆนะครับ จนทำให้คู่ต่อสู้เนี่ย บาดเจ็บแบบสะสมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยทนบาดแผลไม่ไหวก็ทรุดลงไปหรือไม่ก็หลับไป นะครับจะเป็นแบบนี้ตลอดนะสำหรับฟรานซิสเนี่ยถ้าจะให้ดูแล้วเขาก็เป็นนักชกที่หมัดหนักนะแล้วก็ร่างกายเนี่ยแข็งแรงกำยำมากนะครับเทียบกับฟิลลี่คือเหมือนนักกล้ามมาต่อยกับคนที่ รูปร่างท้วมรูปร่างใหญ่นะครับแต่กล้ามเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกับมวยสักเท่าไหร่นะครับมันร่างกายโอเคมันแข็งแรงขึ้นแหละมันแน่นมันมีกล้ามเนื้อมันมีมวลมี muscle เยอะแต่ว่ารูปร่างอย่างฟิลลี่เนี่ยใครจะไปคิดล่ะครับว่าหมัดเขาหนักมากนะครับซึ่งจริงๆมันหมัดหนักจริงๆถามว่าโอมดูมวยเฮฟวีเวทบ่อยไหมไม่ค่อยดูนะครับส่วนใหญ่จะดูเป็นไมค์ไทสันมวยในอดีตเป็นส่วนใหญ่แต่เฮฟวีเวทปัจจุบันถามพูดตรงๆว่าก็ดูบ้างนะครับแต่ดูผ่านๆไม่ได้ดูแบบโอ้โหจริงจังนะครับเหมือนมวยรุ่นเล็กๆนะครับชอบดูมวยตัวเล็กๆต่อยกันมากกว่านะครับมันเห็นศักยภาพเห็นความพลิ้วอะไรเยอะกว่าเนาะส่วนเฮฟวีเวทเนี่ยมาดูฟิลลี่ต่อยก็บอกเลยว่าฟอร์มเขาไม่ธรรมดาจริงๆด้วยขนาดตัวที่ใหญ่ใหญ่จริงๆครับสูงถึง206 เซนเนี่ย น่าจะไม่มีใครสูงกว่าพี่แกแล้วนะที่เป็นนักชกอยู่ณปัจจุบันนะแกน่าจะสูงสุดละแล้วช่วงแขนที่โคตรยาวครับคือได้เปรียบคู่ต่อสู้เลยมันทำให้ หมัดที่ส่งออกไปเนี่ยมันถึงหน้าคู่ต่อสู้ก่อนเสมอเลยนะครับแล้วก็เป็นคนที่ต่อยดักต่อยได้เก่งมีจังหวะที่แม่นด้วยนะครับมีจังหวะบวกจังหวะหลบนะครับสายตาดี น่าสนใจมากครับส่วนฟรานซิสเนี่ยหมัดหนักนะแต่ว่าช่วงชกเนี่ยแคบกว่าฟิลลี่เยอะเลยน่าจะเข้าไปประชิดตัวเนี่ยก็ค่อนข้างยากล็อกก็ไม่ได้จับปั้มก็ไม่ได้อีกนะครับลงไปซ้ำก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน นะครับไปปั้มไปนอนก็ไม่ได้นะครับตรงนี้คือเสียเปรียบฟิลลี่ทุกประตูครับแล้วจะพูดว่าไงดีคือเราเห็นว่านักมวย UFC หลายๆคนเนี่ยเก่งมีฝีมือนะครับในเวทีของเขาอย่าง Conor McGregor เองเนี่ยดูดีเลยนะครับฟอร์มการชกคือเทพเลยนะครับโดดเด่นเลยแต่พอไปเจอฟอยเท่านั้นนะครับมัน drop เลยนะครับคนละเรื่องกันเลยนะครับด้วย speed power พลังหมัด การยืนระยะความเหนื่อยการควบคุมการหายใจมันสู้คนที่ ชกมวยสากลเป็นอาชีพอยู่แล้วไม่ได้ครับมันแตกต่างกันนะครับซึ่งมันยากมากๆและคนดูรอบนี้ก็น่าจะรู้ว่าเฮ้ยทั้งสองคนที่ยอมมาต่อยกันนะง่ายๆเลยครับผลประโยชน์ลงตัวครับได้ทั้งเงินนะฮะได้ชื่อเสียงได้ crossover กันเหมือนคนละจักรวาลกันมาเจอกันนะครับในกติกามวยสากลก็ใครต่อยกติกานั้นคนนั้นก็ชนะไปครับง่ายๆเลยมันดูกันง่ายๆครับดูกันแค่นี้เองแต่ถ้าพูดถึงว่าเฮ้ยฟิลลี่ไปต่อยUFC โอเคโอมก็ยังมองว่าอาจจะมีโอกาสชนะนะครับแต่อาจจะน้อยฟรานซิสจับกดลงนอนกับพื้นได้ก็น่าจะแพ้นั่นแหละโดนล็อกโดนอะไรนะครับอันนี้ก็คือพูดกันง่ายๆนะครับอย่าง Manny Pacquiao มา ต่อยกับบัวขาวในกติกามวยไทยดูดินะครับผลก็อาจจะไม่ออกไปทางฝั่งปาเกียวซะทีเดียวนะครับอาจจะออกไปทางพี่บัวขาวเป็นหลักนะครับเพราะว่าได้เปรียบกว่าไงหมัดเท้าเข่าศอกแกใช้งานได้นะครับผมอันนี้ก็คือต่อยในกติกาไหนคนนั้นก็มีโอกาสชนะสูงกว่าอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องธรรมดาของวงการเลยแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยครับก็ลองเอา UFC ไปต่อยกับมวยสากลนะครับแล้วก็คนที่ปั้มได้เนี่ยก็สามารถใช้กติกาของ MMA ได้แบบเต็มที่อันนี้ถือว่าน่าสนุกนะครับจะได้เห็นแบบมวย MMA เนี่ยแบบออกแรงแบบหลากหลายลูกมากยิ่งขึ้นนะครับก็ดูไม่ยากเลยดูง่ายมากว่าใครจะชนะกันแต่ถามว่ามันดูสนุกไหมโอมก็มั่นใจว่าคู่นี้น่าจะสนุกอีกคู่หนึ่งเลยนะครับก็น่าจะยืนเกิน3ยกอยู่นะครับสำหรับฟรานซิสก็อาจจะไปถึงช่วงยกท้ายๆเลยซึ่งตรงนี้ก็ย้ำอีกครั้งว่าไม่มั่นใจจริงๆว่าต่อย6หรือ12ดูแล้วว่าไม่น่าจะครบยกนะอาจจะมีนับมีน็อกให้เกิดขึ้นเพราะว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆแน่นอนครับมาต่อยแม้ว่าจะเหมือนเป็นการต่อยโชว์ต่อยเรียกกระแสนะครับแต่ว่า นักมวยครับมันมามันก็ต้องใส่กันเต็มอยู่แล้วนะครับแต่ ถ้าฟรานซิสน็อก ฟิวรี่ได้นี่คือ ช็อกโลกเลยนะครับ คือช็อกเลยมันกลายเป็นดาวดังไปเลย <laughs> นะครับอย่าลืมว่าไฟนี้มีเข็มขัดพิเศษให้ด้วยนะครับทุกคนก็น่าสนใจมากๆครับแต่ กล้าพูดได้เลยว่า 100% ครับอยู่ที่ฟิวรี่ชนะแน่นอนนะครับชนะเอ็นกานูแน่นอนนะครับเพราะว่ามันกติกา ก็มวยสากลมันชัดเจนอยู่แล้วครับหวังว่าทุกคนจะดูไฟนี้กันแบบสนุกสนานนะครับก็ถ่ายทอดสด นะครับบ้านเราช่วงประมาณตี 3 ตี 4เลยนะครับใครที่เดินเส้นทางธรรมชาติก็ ลองหาดูนะครับส่วนโอมก็ น่าจะหลับนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูย้อนหลังเอาแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ไหวจริงๆนะครับตี 3ไม่สู้แล้วนะครับขอนอนดีกว่าแต่ถ้าโอเควันนั้นนอนไม่หลับอาจจะตื่นขึ้นมาดูอยู่ครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ